ครับต่อไปจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลประเพณีสงกรานต์นะครับประจำปี 2564 นะครับเป็นคู่ที่ 2 วันนี้ ระหว่างทีมไทยวัดยูไนเต็ดนะครับ ไทยวัดเสื้อสีอะไรไทยวัดเสื้อสี ม่วง ฟ้านะครับดำนะครับกางเกงหลากสีนะครับสนับสนุนเสื้อทีมยืนไว้อะไรให้น้องมอสก่อนนะครับ สัก1 นาที